พา ท่านผู้ชมมาชม หอแก้ว จังหวัด มุกดาหารครับ ครับจะเป็นยังไงครับก็ ไปชมได้เลย
สองสาม
เดี๋ยวเราเข้า ไปดูด้านใน ค่าเข้าก็ ตามนี้ครับ นี่คือบัตร ด้านบนนะครับ ผู้ใหญ่ 30 บาทครับ เข้าชม ครับข้างบน ข้างบนก็
เย็นเย็น
วิวสวยมากครับ
น้องตัวใหญ่แล้วเนาะ
นู่นครับ นู่นแม่คือแม่น้ำโขงใช่ไหมครับเนี่ย
ในแม่น้ำโขงใช่ไหมลูก น้ำโขงลูกแก้ม
นู่นครับฝั่งนู้นก็คือแม่น้ำโขงครับ
มันก็ได้สีไหม มันก็ได้สีไหม
นู่นครับคือวัด มโนรมฮะ ที่เราจะไป กัน ครับคือแม่น้ำโขงครับ ฝั่งเพื่อนบ้านของเรานะครับ ครับนี่ครับเป็น วิวที่สวยมากครับเนี่ย ทางฝั่งแม่น้ำโขงครับ ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ นู่นคือสะพานที่จะข้ามไปลาวนะครับ ฝั่งนู้นคือเพื่อนบ้านเรานะครับ แม่น้ำโขงกว้างใหญ่ไพศาลครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับก็ เป็น หอแก้ว ประจำจังหวัดครับเป็น signature เป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวครับ ของจังหวัดมุกดาหารครับ ครับเดี๋ยวเรา ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว ยังไง ผมจะพามาเที่ยวที่ไหนก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลยนะครับ จะพาไป เที่ยวที่ไหนหรือยังไงก็ ติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ